ชาวเน็ตเปิดวาร์ปมือที่สามหนิงจินขุดลึกแปะเฟซบุ๊กจนต้องปิดเมนหนี จากกรณีปัญหาครอบครัวของจินจรินและหนิงปณิตาที่มีคนตาดีมาเป็นคลิปที่ว่าเห็นจินจูงมือสาวไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิซึ่งทางหนิงปณิตา ก็บอกว่าจินไปทำงานกับหุ้นส่วน partner เป็นคนจองตั๋วให้แต่เป็นแนนชุมพิชา น้องสาวของหนิงที่ขึ้นแทนพี่สาวร่ายยาวหลายโพสต์พร้อมด่าดกทงมากค่ะ ล่าสุด เฟซบุ๊กเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์ข้อความข่าว gossip ที่มีดาราคนหนึ่ง เห็นเพื่อนตัวเองไปยุ่งกับผัวชาวบ้านดาราคนนั้นจึงโทร ไปหาเพื่อเพื่อนต่อว่าแต่เพื่อนกลับสวนดาราด้วยคำพูดที่ว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของกูกับผัวกู มึงไม่ต้องยุ่งเอาเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มากูจะโทรเคลียร์เองนี่ก็ผัวกูตอนนี้กูอยู่กับผัวกูกูจะโทร เคลียร์ต่อหน้าจากนั้นได้มีคนหยิบเรื่องนี้ไปทำข่าวเมื่อมีคนเห็นก็ส่งไปให้แนนชุมพิชาน้องสาวของหนิงปณิตา ซึ่งทางแนนก็แคปแชทนั้นมาและตั้งแคปชั่นแสบๆคันๆว่าอ้าวเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอยังไงยังไง เล่าซิเท่านั้นยังไม่พอได้มีคนหนึ่งที่ใช้แอคหลุมเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของจินจริน และออกตัวแรงใบ้ว่าสาวที่ไปกับจินนั้นคือใคร ทว่าคำใบ้นั้นไม่ชัดเท่าไหร่จนมีคนเข้ามาขอคำตอบเพิ่มเติมพร้อมกับถามว่าสาวคนนี้เป็นเพื่อนกับดาราคนไหน แต่ดันมีคนไปแท็กแน่นให้เข้ามาดูและแนนก็แท็กหาชื่อสาว X และถามว่าคนนี้เหรอ อย่างไรก็ตามปัจจุบันแนนได้ลบคอมเมนต์นั้นออกไปแล้วแต่กลับมีคนแคปท่านและมีคนเปิดวาร์ปกันอีกเพียบ รวมถึงมีบางคนเข้ามาส่งข่าวให้แนนว่า ปัจจุบันสาว X ได้ลงสตอรี่เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว